มายแอนนัท
เอ๊ะฉันก็ควรเลือกน้ำมันอะไรดีน่ะ มีน้ำมันอันนี้หน้าตาเหมือนทานตะวันเลย น่าจะน้ำมันดอกทานตะวัน นี่ก็ทานตะวันอ๋อนั่นก็ทานตะวันเอาตายแล้ว มีน้ำมันดอกทานตะวันเต็มไปหมดเลย ฉันก็เลือกไม่ถูกเลยน่ะอ๋อนี่ทุกคนทุกคน รู้ไหมว่าชายเกิลน่ะหาน้ำมันไปทำอะไร พอดีชายเกิลกำลังฝึกทำอาหารอยู่ เห็นลุงประกาศสมัครรับพ่อครัวแม่ครัวคนใหม่น่ะ แล้วชายเกิลน่ะ ลงสมัครไว้แล้วจะไปเป็นแคนดิเดตแม่ครัวร้านลุงน่ะ ไหนๆก็ไปกินข้าวร้านลุงบ่อย ไปทำงานกับลุงด้วยก็ดีเหมือนกันนะ แต่ว่าชายเกิลน่ะเอ่อทำอาหารไม่เป็นหรอกกำลังฝึกอยู่ เริ่มจากมาซื้อวัตถุดิบไปฝึกก่อน เห็นเขาบอกว่าต้องใช้น้ำมันทำอาหารด้วย ส่วนชายเกิลน่ะก็ต้องมาหาน้ำมัน แต่แบบว่า เออ เยอะไปหมดเลยนะ เลือกไม่ถูก หยิบหยิบไปก่อนละกัน อันนี้ละกัน อันหนึ่งอัน โอเค อะไรต่อดี อันนี้เป็น โอปลากระป๋อง เอ้ยฉันก็ทำยำปลากระป๋องดีกว่า จะเอาไปโชว์ลุง อ่ะ อันหนึ่งอัน แล้วก็อะไรอีกนะ เอาขนขนไปหมดเนี่ยแหละ เอาไปทั้งหมดตรงเนี้ยก่อนเลย นี่นี่เอาไปทั้งหมดเนี่ยแหละ น่าจะได้อยู่ แล้วเดี๋ยวให้ไปคิดอีกทีว่าจะทำอะไร เพราะตอนนี้คิดไม่ออก ไปที่บ้านดีกว่า แล้วให้พี่สาวไปส่ง แล้วก็จ่ายเงินผ่านแอป เซเว่น อีเลฟเว่น เป็นอันเสร็จ ไม่ต้องแบกเองด้วย โอเค เรียบร้อย ชายก็ต้องได้เป็นแคนดิเดต แคนดิเดต แคนดิเดตแม่ครัว <laughs> อะไรอ่ะบันนี่ทำอะไรอยู่ โอ้
啊，ช่องช่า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 ง
โว้
ชิงจงช่องช่องว่าใจช่องชิงช่องควายช่องควายชิงช่องคง
ว้า ว
ว้าวชิงช่องวันชิงช่องควางก็ชิงช่องช่างวางชิงช่องไฟไฟไหมไฟไหมไฟสองไฟสองทำไง对ช่องไฟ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 ช่อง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 ใช่อ่ะช่วยด้วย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 ไฟไหม
<laughs> ชงเช้งชงเช้งเลยนะอุ้ยบันนี่เธอยังกับพ่อครัวมืออาชีพเลยนะ
ธรรมดาที่ไหนล่ะ
โอ้อย่าบอกนะว่าเธอจะเป็นแคนดิเดตพ่อครัวเหมือนกันน่ะ
ให้ชายเขาเธอรู้ได้ยังไงเนี่ยว่าคุณลุงเปิดรับแคนดิเดตพ่อครัวเนี่ยพ่อครัวมืออาชีพอย่างบันนี่จะพลาดได้ไงนี่เลยบันนี่ซื้อตู้เย็นใหม่เพื่อจะมาแช่ของ freeze ของที่เป็นวัตถุดิบจากการต้องเอามาทำกับข้าวแล้วนี่คือแกงซุปหอยขมมะเขือเทศสุดอร่อยของบันนี่ส่วนอันนี้คือเนื้อลามะชุบแป้งทอด ใส่เลมอน dip cream นิดหน่อย ส่วนอันนี้คือช็อกโกแลตบันนี่ไปเอาต้นโกโก้เมล็ดโกโก้มา crush แล้วเอามาคั่วแล้วมาทำเป็นโกโก้เลยนะเนี่ย ส่วนนี้คือน้ำฟักทองอร่อยอร่อย ส่วนนี้น้ำชาจากประเทศอังกฤษนะ แล้วก็นี่คือขาหมูเยอรมัน แล้วก็ไส้กรอกเยอรมันตะวันแดง
โอ้บันนี่เธอเป็นพ่อครัวมืออาชีพของจริงเลยนะโอ้ยอย่างนี้ฉันจะ
ท่านี้ก็รู้แล้วว่าตำแหน่งพ่อครัวแคนดิเดตของคุณลุงต้องตกเป็นของใคร <laughs> ลองชิมดูก่อนชายเกิลอันนี้บันนี่ใส่เกลือไปนิดหนึ่ง
โอ้โอ้ไหนชิมดูหน่อยสิ
เป็นไงอร่อยเลยใช่ไหม
perfect รู้สึกเหมือนได้ขึ้นสวรรค์
ชายเกิลเธอโมมากไปนะฉันรู้สึก
อุ๊ย อ้าวเธอไม่เคยดูหนังเหรอดูการ์ตูนนะแบบว่าที่ชิมเสร็จแล้วก็ปุ๊บลอยเลยน่ะ
มันเกินไปชายเกิลมันไม่ใช่อย่างนั้นหรอก เท่านี้บันนี่ก็ว่าน่าจะผ่านแล้วนะเดี๋ยวยก ของเนี่ยไปให้คุณลุงชิมก็โอเคแล้วนะ
โอ้นี่เธอไม่รู้เหรอว่าทำตรงนี้เสร็จแล้วต้องไปทำต่อหน้าลุงด้วยน่ะ
อ้าวหรอกเหรอ
ใช่นะสิ
ให้ตายเถอะ
อันเนี้ย
อุตส่าห์ซื้อมาจากร้าน jumbo josh นะเนี่ย
เออเดี๋ยว เอาใหม่สิ เอาใหม่สิ
ไม่มีอะไร ไม่มีอะไรโอ้โหตายแล้วต้องเดี๋ยวเก็บของเข้าตู้เย็นก่อนละกันนะ
เฮ้ยเพราะลุงน่ะกลัวคนโกงไปซื้อมาให้ชิมน่ะ
รอชายเกิลนี่เก็บของเข้าตู้เย็นไปเลย
เย้
อ้าตู้เย็นตก
ตู้เย็นความ ว้าย
เกิดอะไรขึ้นเนี่ยชายเกิลเธอทำอะไรบันนี่เนี่ย
เออฉันไม่ได้ทำอะไรเลยทาลิปอย่างเดียว
ให้ตายเถอะตู้เย็นกระเด้งใส่บันนี่แน่เลยเมื่อกี้น่ะ
อ่าใช่ใช่ใช่
ชายเกิลเธอต้องไปเตรียมตัวแล้วไม่ใช่เหรอเดี๋ยวฉันจะไปเตรียมตัวบ้างนะให้ตายเถอะอุตส่าห์ซื้อมา
โอ้ยฉันแอบได้ยินนะ
ไม่มีไม่มีไม่มี
โอเคไม่ได้ยินอะไรก็ได้ฉันไปเตรียมตัวดีกว่าฉันจะไปฝึกทำอาหารจะเป็นสั่งกุ๊กห้องเครื่องร้านลุง <laughs> ฉันก็มาแล้วลุง
กุ๊กมือวางอันดับหนึ่งต้องเป็นของบันนี่ฮ่านี่ดีนะเราวิ่งกันมาเนี่ยเราต้องเป็นคนแรกๆเลยที่มาร้านลุงในการแข่งขันครั้งนี้ใช่ไหมลุง
ใช่ไหม
เออคือว่าพวกเธอมาช้านะเมื่อเช้ามีคนมาทดสอบ แล้วถือว่าทำได้ดีมากนะลุงคาดหวังในตัวเธอสองคนนะ วันนี้ลุงถ้าพวกเธอทำการ cooking ให้ลุงชิมแล้วเดี๋ยวลุงก็จะปิดรับผู้สมัครเพียงเท่านี้นะจะแข่งกันแค่สามคนพอ เฮ้ชายเกิลคนเมื่อเช้านี่คือใครนะ
โอ้นั่นน่ะสิคนเมื่อเช้าคือใครน่ะเราเราไม่เห็นเคยรู้เลยว่ามีใครอยากทำงานร้านลุงนอกจากเรา
ใช่ และนี่คือเราคิดว่าเรามาไวที่สุดแล้วนะ
ใช่อุตส่าห์รีบวิ่งมา
แต่ไม่เป็นไรด้วยฝีมือของบันนี่ด้วยเกียรติของลูกเสือบันนี่ขอปฏิญาณว่าบันนี่เนี่ยทำอาหารเก่งที่สุดเลยว่าแล้วก็ไป ลุงบันนี่ขอใช้ครัวลุงเลยนะ
โอเชคก็ด้วยไปทำด้วยกันได้ไหมนะว่าเราก็ไปเหมือนกัน
เออได้ได้ได้แต่ว่าอย่าไปยุ่งหม้อที่ว่าเขาแกงไว้นะ เอ๊ะหม้อไหนเขาแกงไว้นะชายเกิล อุ้ยหม้อนี้หม้อนี้หม้อนี้
อุ้ยมีหม้อเดียวต้องเป็นหม้อนี้แหละอุ้ย
ชายเกิลถ้าบันนี่แอบใส่ พวกเกลือน้ำปลาเพิ่มไปได้ไหม
เธอมันร้ายกาจมากบันนี่
นี่แน่เอาน้ำปลาใส่เข้าไปหน่อยหนึ่ง
ร้ายกาจ
โอเคงั้นเริ่มทำเลยดีกว่าวันนี้จะทำแกงไก่ ก่อนอื่นเลยก็ต้องเอาไก่ออกจากตู้เย็นก่อนก็คือไก่ที่ลุงทำไว้แล้ว <laughs> โอเค หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะเอาเข้าไปอบ ใช้ก็ถอยไปช้ามาก
โอ้ฉัน โอ้ฉันก็รู้สึกตัวเองเกะกะ
เอาเข้าตู้อบ นี่หลังจากนั้นก็รอพอสุกเสร็จปุ๊บเราก็จะเอาไก่ลงไปทอดในหม้อไร้น้ำมันชบ พอทอดเสร็จอืมรอติ๊กตัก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 ไก่ก็จะเด้งออกมาแบบนี้หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะไปทอดบนกระทะอีกหน่อยหนึ่ง โอ้ไก่หล่นไม่มีใครรู้
ฉันก็รู้ฉันก็เห็น
ความอร่อยมันอยู่ที่พื้น ลุงไม่เห็นชายเกิลไม่เป็นไรความอร่อยอยู่ที่พื้น แล้วก็ทอดทิ้งไว้แป๊บ นี่คือไก่ตัวนี้เนี่ยรู้สึกสิ้นหวังมากเลยนะชายเกิลรู้เปล่าเพราะอะไร
เพราะอะไรน่ะ
เพราะโดนทอดทิ้งเพราะโดนทอดทิ้ง
เพราะโดนทอดทิ้ง
สุกเสร็จแล้วไก่ชายเกิลเอาไม่ใช่ไก่บันนี่อ่ะเอาไปลุงชิมก่อนดีกว่า
โอ้ฉันก็ยังไม่ได้ทำเลยเดี๋ยวฉันก็ทำออกไปนะฉันก็จะทำไข่เมนูไข่
อ่ะลุงชิมเลย
โอ้เดี๋ยวฉันก็อยากเห็น reaction ลุงด้วยน่ะ
อ้าวไก่ดูดีมากเลยบันนี่เหมือนไก่ที่ลุงปรุงไว้แล้วในตู้เย็นเลย เอาไม่ใช่ไม่ใช่บันนี่เอามาเองเลยนะเอาออกมาจากตู้เย็นเองเลยลุงชิมดูอร่อยไหม ยำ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 อืมรสชาติดีใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ มีโอกาสไหมลุง มีโอกาสมีโอกาสมีโอกาสอืมแล้วของฉันหนูชายเกิลล่ะ
ฉันก็ยังไม่ได้ทำนะลุงเดี๋ยวฉันก็
เอาไปทำสิ
เดี๋ยวฉันก็ไปทำนะ
งั้นบันนี่รอตรงนี้ดีกว่าจะได้ไม่ต้องเกะกะ
อุ้ยเมื่อตะกี้ลุงชิมของบันนี่ไปแล้วดูน่าพอใจมากเลยน่ะฉันก็ต้องทำให้อร่อยกว่า นี่นะฉันก็จะทำเนื้อแล้วก็ใส่ไข่ด้วยน่ะเมนูนี้ฉันก็คิดมา ที่นี่แหละเพิ่งเริ่มคิดน่ะ เออเป็นไข่ ขาวแยกไข่แดงออกไปแล้วโอเคแล้วก็ ฮ นี่ไงเสร็จแล้ว จานนี้แหละอร่อยแน่นอน
มันจะก็ทำเสร็จแล้วเนี่ยต้องเข้าไปดูต้องเข้าไปดู
ลุงชอบมากแน่
ว้าวทำไมมันดูดีจังเลยชายเกิล
โอ้ก็ชายเกิลน่ะตั้งใจทำสุดฝีมือเลยจะมีความกรุบกรอบคันชี่จากเปลือกไข่เล็กน้อย
แย่มากมันนี่ต้องเพแน่เลย งานรอบนี้บันนี่ต้องไม่ได้แน่เลยแต่ไม่เป็นไรให้ชายเกิลทำงานก็ได้นะ
ลุง มาแล้ว ลุงชิมสิอะชิมชิมชิม
อืม ดูดีมากเลยนะเนี่ยเห็นตอนแรกได้ยินว่าใส่ไข่ใส่ผักใส่อะไรโอ้สุดท้ายก็มาเป็นซอสครีมที่ราดบนเนื้อฉ่ำๆแถมมีบรอกโคลีแล้วก็มีโอ้โหฟักทองฟักทองโอ้โหรสชาติดีมากอื
ลุงชิมสิอร่อยไหมอร่อย
ม อร่อยมากเลยชายเกิลมีโอกาสมีโอกาสนะเนี่ย
ว้าวเราต้องได้ฉันก็ต้องได้
แต่ว่ารสชาติสองอันนี้สู้กุ๊กเมื่อเช้าที่มาทำไม่ได้เลยนะ
ฮะ อะไรนะเราทำดีขนาดนี้ยังไม่ได้อีกเหรอลุง
ใช่นั่นน่ะสิ
ไม่ได้นะกุ๊กเมื่อเช้าทำไว้ดีมากจนลุงเนี่ยไม่อยากที่จะปฏิเสธเขาเพราะว่าฝีมือเขาเนี่ยแรมว้าวมากเลยนะไม่เชื่อลองไปชิมดูสิเดี๋ยวลุงพาไปชิมหม้อที่ตั้งไว้อยู่ตรงนั้นน่ะ นี่นี่นี่หม้อนี้ไงที่เขาทำไว้ถึงจะดูเป็นแกงมะเขือเทศธรรมดาแต่ว่ารสชาติมันแสนจะพิเศษมากเลยเธอลองชิมดูสิชายเกิลบันนี่
เฮ้ยวันนี้
ว่าไง
เธอเพิ่งโยนเกลือโยนซีอิ๊วโยนน้ำปลาใส่ลงไปไม่ใช่หรอ
เฮ้ยไม่เป็นไรหรอก เรา discredit เขาได้ชายเกิล
โอเคโอเค
อืมอืมลุงรสชาติทำไมมันเค็มอย่างนี้นะ
ไหนฉันก็ลองชิมสิ
กินไม่ได้เลยนะ อุ๊ยตายแล้วใช้มือหรือใช้เท้าทำเนี่ยแกงนี้เนี่ย
ยุย
เอ้ย
เค็มมาก
อะไรมันเกิดอะไรขึ้นไหนลุงลองชิมดูสิ โอ้ตายแล้วรสชาติมันเค็มจริงด้วยเป็นแกงที่ทิ้งไว้นานแล้วรสชาติเค็มอย่างนี้นี่เองฉะนั้นแล้วลุงคิดว่าตัดสินให้บันนี่กับชายเคิลเป็นผู้ชนะละกันงั้นก็ผลัดกันมาเป็นพ่อครัวคนละวันนะ
อุ้ย
โอ้ มันเกิดอะไรขึ้นนะแกงฉันทำไว้ว่าตั้งแต่เมื่อเช้าต้องมีใครใส่น้ำปลาซีอิ๊วเกลือลงไปแน่เลยอย่างนี้ต้องตรวจสอบกล้อง
อุ้ย
เฮ้ย
ชายเกิลจะทำอะไรนะ
เออไม่ไม่มีไม่มีพิรุธเลย
โอ้นี่ต้องเป็นพ่อครัวเมื่อเช้าแน่เลยนะ
ใช่ใช่ก็เห็นเขาจับตามองเราอยู่ตลอดเวลาเมื่อกี้นะ
ตายแล้วชายเกิลฉันเพิ่งเห็นว่าเขามานะโอ้ตายได้
เออถ้าอย่างนี้ลุงต้องตรวจสอบกล้องนะ
ใช่ตายแล้ว
จากกล้องที่ลุงเห็นบันนี่ใส่ซีอิ๊วเข้าไปจริงด้วยอย่างนี้ต้องโดนทำโทษด้วยการห้ามเป็นพ่อครัวร้านลุงตลอดชีวิตชายก็สมรู้ร่วมคิดว่าโดนด้วยเลย
โอ้ไม
โอ้เป็นความคิด่ที่ดีมากเลยครับลุง แต่ว่าบันนี่ก็ทำอร่อยใช้ได้เลยนะอืมทำหลากหลายทำหลากหลายงั้นก็รับบันนี่กับชายเกิลไว้ก่อนละกันส่วน jumbo josh ค่อยมาทำหลังจากนี้นะอ๋อไม่ลุงทำอย่างนี้ได้ยังไง jumbo josh ไม่ยอม ยอ
เอ้ยเอ้ย
พี่ให้ตายเถอะลุง สรุปเราผิดกันหมดเลยใช่ไหมเนี่ย
เออฉันก็ว่างั้นแหละเราน่าจะผิดกันหมดเลย
ให้ตายเถอะของในตู้เย็นลุงเนี่ย jumbo josh จะกินให้หมดเลย คุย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 ให้หมดแล้วก็กิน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 ให้หมดเลยไหนๆก็ไม่รับจ้าง jumbo josh แล้วนี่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 พังร้านลุงให้เละไปเลย นี่ นี่คือการสั่งสอนเข้าใจไหมเชอะ โธ่ฉันไม่น่าตัดสินใจผิดพลาดเลยลูกนี่ให้ jumbo josh เป็นกุ๊กช่วยที่ร้านเลยดีกว่าบันนี่กับชายเกิลก็ มีแผนไม่ดีทุกคนอย่าไปทำตามบันนี่กับชายเกิลนะ